วันนี้นี่สนุก จังนี้แม่จัดสวนหลังบ้านใหม่ให้ ชอบมากเลยอ่ะ ดูสิ มี สัตว์เลี้ยงเยอะแยะเหมือนป่าดงดิบเลย เฮ้เราจะเล่นอะไรดีนี่ ชอบมากเลย ตั้งสติก่อนนะเธอว้าว ลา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 สนุกจังเลย สนุกจังเลยเอาไปโชว์แม่ดีกว่า แม่ค่ะแม่ค่ะดูสิคะ วู้ วู้ แม่ค่ะดูสิคะหนูเล่นเก่งไหม แป๊บนะคะแม่ว้าวเก่งมาก ไหนไหนไหน ว้าว โอ้ยเก่งมากเลยจ้ะลูกแม่ชอบมากเลยนะ ค่ะแม่ <laughs> ขอบคุณแม่มากนะคะแม่หุยแม่ชอบมากๆเลยอ่ะ อืม หนูน่าจะได้เป็นนักกีฬานะแต่ว่าหนูต้องหายหวัดก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้ฝนตก เดี๋ยวหนูไม่สบายวันนี้แม่จะเขียนตารางให้นะ เดี๋ยวแม่จะเขียนตารางให้ เคไหมเคค่ะแม่ว่าห้ามกินอะไร เครับทราบค่ะแม่เวลาไหนต้องกินอะไรอะไรอะไรทำอะไรนะ ค่ะแม่หนูรับทราบเลยค่ะเกี่ยวกับการป่วยของหนู เคค่ะแม่หนูเอาไปเก็บก่อนนะ เบื่อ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 ไปเล่นสเก็ตบอร์ดดีกว่าเอ้ยวันนี้ฝนตก แม่ขยันเล่นส่องอะไรเล่นๆหน่อยสิ สัตว์เยอะเหมือน เลย โหยเรานี่ก็เด็กจริง ใช่ไหม ใช่ไหมเจ้า ปะโอ๊กปะปะโอ๊กปะโอ๊กปะโอ๊ก ไปดูกัน ไปดูการ์ตูนดีกว่า ตอนนี้ฝนน่าจะใกล้จะตกแล้ว ดูการ์ตูนตรงนี้ดีกว่าขี้เกียจดูตรงโซฟา ว้าว การ์ตูน โอ้ยมีโฆษณา โอ้ยมีโฆษณาเหล่านี้เบื่อจริงๆเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฉันจะมารีวิวห้องนะคะเป็นห้องของฉันเองและฉันก็จะทำแต่ว่าที่สวยที่สุดในนี้นะคะ ไปเลยค่ะนี่คือ น้องของฉันนะคะชื่อว่าสเตฟฟี่ค่ะ และนี่นะคะเป็น ที่แต่งหน้าอัตโนมัติที่ฉันสร้างเองมีหนึ่งเดียวในโลกนะคะ แล้วนี่นะคะก็เป็นโซนเครื่องสำอางของฉันเองค่ะ นี่นะคะจะเป็นโซน พวกผักผลไม้แล้วก็เครื่องงานแฟนนะคะ มาดู นี่นะคะนี่คือน้าของฉันเองค่ะ จริง นะคะ ขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้ฉันพูดผิดนะคะนี่คือคุณแม่ฉันเองค่ะ น่าจะพูดแต่ไม่ใช่คุณนะคะเป็นแม่ฉันเองนะคะที่ฉันสร้างเองจากเยอรมนีนะคะ และนี่คือน้องสาวน้องชายของฉันเองชื่อว่าโลโล อาจจะชื่อแปลกหน่อยนะคะเพราะเขาชอบกิน roller coaster เอ้ยไม่ใช่ เขาชอบเล่น roller coaster หรือว่าอะไรจำไม่ได้แล้วนะคะ ขี้เกียจพูดค่ะลืม แล้วเราไปดูที่สถานไปดูที่ไหนกันค่ะ เมื่อกี้นะคะมีเสียงอะไรตุ้มตามไม่ใช่นะคะมันคือเสียงของ ของตกนะคะเพราะ เมื่อกี้ฉันเห็นเครื่องสำอางฉันตกหล่นแน่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบตเตอรี่กวนโฮมนะคะ ตัดผมมากนะคะนี่เป็นร้านตัดผมนี่คือ นี่คือเอ่ม อะไรนะ เพื่อนของฉันเองค่ะ นี่ไม่ใช่นะคะเป็นแฟนของฉัน ฉันชอบเขาเพราะว่าผิวฉันสวยค่ะ และนี่นะคะคือน้องสาวของเขาค่ะชื่อว่าแคนดี้ เขาเป็นคนที่สวย popular เป็นเป็น ดารานะคะ ไปดูชั้นสองกันเถอะค่ะ นี่นะคะไม่ต้อง บันไดเลื่อนนะคะคนที่กลัวบันไดเลื่อนลิฟต์ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ มันมีระบบเด้งขึ้นให้เราไม่ตกค่ะและส่วนบันไดเลื่อนนะคะเราไม่ได้สร้างนะคะเพราะว่า เราไม่เอานะคะนี่ เด็กนะคะจะมีบอลด้วยนะคะมีลูกบอลให้เล่นนะคะนี่ค่ะจะมีสไลเดอร์มาจากชั้นสองด้วยนะคะ นี่ค่ะ สนุกมากเลยค่ะฮ่า ฉันไม่ใช่เด็กนะนะคะนี่ค่ะ กดปุ่มอันนี้เลยนะคะมันจะเป็นมันจะรู้เลยว่าเราจะไปชั้นไหนนะคะเพราะ ก็คือเราสามารถกดข้างนอกได้คือเรากดจากข้างนอกนะคะแล้วก็เข้าไปนะคะ นี่ชั้นสองชั้นสอง ไม่ใช่แล้วนะคะ นี่นะคะสามารถกระโดดได้ค่ะวู้ นะคะมีสไลเดอร์แล้วก็มีโซนเล่นนะ อันนี้คือหลานฉันเองจ้ะ ชื่อว่าหนูดีนะคะ ได้ประมาณหกขวบสองขวบนะคะ นี่คือ นี่คือ คือหลานของฉันเองค่ะ หลาน ของฉันเอง นะคะ แล้วก็ นี่คือลูกของฉัน ฉันเป็นของฉันค่ะฉันมาย้อมผมนะ สี สีสีผมนี่ ได้มาหาได้ไง ให้ มากันนะคะ และนี่นะคะนี่คือน้องของหนูเองใช่ เพิ่งอายุสี่ขวบห้าขวบเอง วันนี้หนูกะจะเอาฮูลาฮูปไปให้เพื่อนของแม่ ดีนะคะ มีขอลูกโป่งด้วยนะคะ แม่เออเรารีบ สีอะไรอ่ะชมพูแต่ลูกนี่ไงแม่หนูจะสีชมพูแล้วหนูจะเป่าโอ้โห สวยมากเลย ถือไปด้วยนะเดี๋ยว เดี๋ยวเออ หนูถือไปให้นะคะแม่ ฮะ แม่เห็นว่าชอบกินกาแล้วได้ แล้วนอนถือไปเองเนี่ยหนูจะจะ เปิด หวาน หวานโอเคทุกคนเลยเฮ้ยสมเป็นลูกกับฉัน อันนี้ฉันจะเอาของไปเซอร์ไพรส์ด้วย เดี๋ยวฉัน หา ดาบก่อนนะคะ โอเค ไปดูชั้นสามกัน คนนี่ค่ะ เราจะเข้าไปในชั้นหนึ่งนะคะ กดไปเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ โฆษณาอาจจะยาวหน่อยนะคะ ค่ะกดข้ามไม่ได้ค่ะขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะที่กดข้ามไม่ได้ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ว้าวสนุกมากเลยตรงนี้ก็มีสไลเดอร์แต่ตรงนี้ก็โดดไม่ได้นะจ๊ะ ตรงนี้เป็นร้านเกมนะคะเหมาะกับเด็กๆมากเลยนะคะ มันมีให้สะสมแต้มด้วยค่ะ ฉันจะมาเล่นให้ดูดัดหนึ่งนะคะ แล้วเอามาแลกของ บัตรนะคะ ต้องเอาบัตรมาด้วยนะคะบัตรอันนี้เลยค่ะ สแกนไปเลย แล้วก็ มาที่แบบนี้ จ่ายค่ะ มีหลาย หลายอย่างเลยนะคะ มีให้เล่นเยอะแยะเลยค่ะ นะคะ นี่จะเป็นการแบบนี้เอาไว้แลกนะคะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ และกลับไปที่บ้านแมนชั่นสามชั้น ครอบครัวคนรวยที่มีแต่คนอยากคบเป็นเพื่อน ฮะ โอ้ยนั่นมันเพื่อนเรา ตอนสมัยเด็กๆนี้ฮะ โอ้ยอยากเจอจังเลยคิดถึงจะแย่แล้วอะ มาแล้ว เอลี่ เอลี่ ใครเรียกเนี่ย กำลังเล่น Blox Fruits อยู่เลยอะ นี่เราเอาลูกโป่งมาให้วาเราชอบมากเลย เอาไปไว้ในบ้านมันจะปลอดภัยนะจ๊ะ นี่คือกลองเราเห็นเธอชอบตีกลองของเด็กนี้คือว่า นะเห็นเธอว่าชอบอะสีนี้ด้วยว้าขอบคุณมากเลย เออเรามาเล่นกับพวกเธอไม่ได้นะคะเราเป็นว่า ไม่เป็นไรจ้าเราขอกลับกันนะเรามีธุระ ว้าวเพื่อนใจดีมากๆเลย เอาลูกโป่งไว้ตรงห้องนี้ดี กว่า ตีกลองเล่น แม่เหล็กมาเล่นกันว่าเฮ้ยไปสิเออ เฮ้ยเกือบแน่ เฮ้อลาลาลา เอ้ย หนักจังเลย
ไอ้ดูด้วยค่ะ
อืม
มีปัญหา
เจ็บปวด
ไอ้ไอ้มันนอนยัง นอนแล้วแม่เหรอ นี่เนี่ยแม่กลัวพวกมิจฉาชีพ มันขึ้นนี่เนี่ย ตัวเขียวเนี่ยเมื่อกี้จะพูดแล้วพอดียุ่ง มันมันก็เอาขึ้นมาไหนนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูเรื่องเดี๋ยว
มาเราฟ้าใสเตรียมปิดแล้วนะ
เนี่ยไอ้ไอ้สีเขียวเนี่ยเนี่ย
ประมาณนี้สิ
เนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้ที่เป็นไอ้คุณแม่เดี๋ยวล้มมาสิ
ก็เดินยื่นโทรศัพท์
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเขียวเนี่ย
ทำไมอะ
มันอยู่ๆลายมันขึ้นมาแม่ไม่รู้เรื่อง